สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคุณอยู่กับผมเช่นเคยครับกับเทพบุตรสุดหล่อ เดวิด ทิดแฮ่ม
ตีเสาเลยตีเสาแล้วก็ดึงสลิงเลย
แล้ววันนี้เช่นเคยครับเรามี เอ่อซูซูกินะครับวันนี้เราได้สปอนเซอร์เป็นรถออกใหม่จากซูซูกิ เอ่อรุ่นสปรินเตอร์นะครับต้องบอกเลยว่า รุ่นนี้เนี่ย เอ่อ X-Max กับ เอ่อ Forza ยังยอมนะเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยสุดสุดสุดจริงนะครับ ทุกความเท่แล้วก็มีสติกเกอร์โกแก่ด้วยนะฮะในนี้ มีสติกเกอร์โกแก่นะเก่าตั้งแต่รุ่นพ่อจริงนะฮะ แล้ววันนี้ครับเราจะอยู่กับการ จับบอลแรกครับ แบบพอสโคนะฮะ หรือที่เรียกกันคือ first touch นะครับ โปรดสังเกตนะครับเวลา นักฟุตบอลทั่วๆไปเนี่ยนักฟุตบอลดัดๆเนี่ยนะเขาจะจับบอลกันอย่างนี้นะเราส่งบอลมา ปุ๊บ จับปั๊บนะ แล้วค่อยไปนะครับเราเลี้ยงไปเข้าไปนะครับแต่ว่าเราพอสโคจะไม่ทำอย่างนั้นครับ พอสโคจะ จับแล้วม้วนแล้วก็ซัดเลยได้เลยนะครับ พอสังเกตครับ ชมนะฮะ ปุ๊บจับมานะครับแล้วก็ ปุ๊บเห็นไหมฮะ มันมันสัมผัสบอลแรกแล้วมันสามารถที่จะไปข้างหน้าได้เลยนะครับมันจะจ่ายหรือว่ามันจะยิงก็ทำได้นะครับเดี๋ยวคุณคุณ คุณอู๋ครับคุณ คุณส่งมาแรงๆได้ไหมแพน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 ไปหานี่คนเออใส่เสื้อใส่เสื้อแมนยูตัวใหม่ด้วยนะ โอ้แมนยูตัวใหม่ เยอะเลย อ่ะสมาครับ ปึ๊บ ส่งส่งแรงๆนะครับส่งส่งอย่างนี้ไม่ได้ครับ อายขอครับการเล่นฟุตบอลระดับพรีเมียร์ลีกต้อง ต้องส่งแรงๆครับมันมันมันแรงไปครับ ส่งส่งเข้าไปครับ มันแรงไปครับเยี่ยมครับ นี่เห็นไหมฮะ การจับบอลแรกดีมันก็จะทำให้เราที่จบนะที่จบ